6 ลักษณะใบหูที่สวย ลองฟังดูใบหูของคุณสวยพอไหมครับ 1. โค้งกลมมน มีเนื้อเต็ม 2. มีความยาวที่สวยงามได้ลูก 3. มีขอบหูนอกและขอบหูในที่สวยงาม 4. มีช่องหูที่ใหญ่สวยงาม มีรูหูที่ใหญ่ทั้งตรงและลึก 5. มีติ่งหูที่กลมมีเนื้อเต็ม หรือยาวเลยมุมปากทั้งสอง 6. มีสีขาวกว่าใบหน้า หรือมีสีขาวอมชมพู ถ้าใครมี6ลักษณะนี้ครบ ทางโหงวเฮ้งจะหมายถึงผู้นั้นจะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง จะได้ดีมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต อายุยืน มีคนนับถือมาก มีความกตัญญู หาทรัพย์สินเงินทองได้คล่อง มีวาสนาเป็นเจ้าคนนายคนได้นะครับ ผม Alibàba เป็นอาจารย์สอนโหงวเฮ้งคัดคนใช้คนเพื่อนักธุรกิจรุ่นใหม่ กดติดตามผม ผมจะสอนคุณถึงวิธีการสัมภาษณ์โดยใช้หลักโหงวเฮ้ง มองหน้าเข้าถึงใจ คัดคนใช้คน คบคนให้ดีกว่าเดิมครับ